สวัสดีครับพบกับดวง1นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับคลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์ของชาววันศุกร์นะครับชาววันศุกร์ตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะครับประจำสัปดาห์ 16 ถึง 22 มิถุนายนนะครับเข้าสู่ปลายเดือนว่าใครจะมีโชคมีลาภไหมสำหรับชาววันศุกร์ตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card ครับ ดูซิเป็นยังไงกันบ้างเปลี่ยนบรรยากาศมาที่โอซาก้ากันนะ ชาววันศุกร์นะครับให้ระวังการมีปากเสียงหรือการทะเลาะวิวาทอะไรบางอย่างห้อยหัวคิดคิดไม่ตกกังวลใจเหมือนโดนเอาเปรียบโดนโกงนะครับผมบางคนก็เป็นซึมเศร้าก็ได้นะคิดเรื่องการเงินหัวหมุนเลยช่วงนี้ใจนี้อยากจะหาเงินเยอะๆแล้วมีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันช้าจังเลยมันเนิบรู้สึกว่ามันช้าแล้วสำหรับบางคนเจ้าชู้กุ้มกิ่มนะแล้วก็เงินเก็บเงินไม่ค่อยอยู่มีเงินจะต้องจ่ายออกหรือต้องให้ใครมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือการเดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้ตัดสินใจให้เด็ดขาดนะครับยังไงก็ตามสิ่งที่คุณได้ตัดสินใจนั้นจะนำพาซึ่งความสำเร็จอย่างแน่นอนไม่ต้องกังวลใจนะสำหรับชาววันศุกร์นะครับลุยไปเลยใช้คำนี้